โอเค พร้อมนะครับ Record 3 2
สวัสดีปีใหม่นะครับ ทักทายเพื่อนๆสมาชิกที่น่ารักนะครับของ ดวงดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงกันเลย นะครับ ในปีใหม่ 2569 ตรงนี้ นะครับ ต้องบอกว่าด้วยนัยยะสำคัญของดาวที่มีการขยับย้ายไม่ว่าจะเป็นดาวพระเกต ดาวพฤหัสถอยหลังกลับไปในตำแหน่งเดิม ดาวศุกร์ดาวอังคาร โอ้หลายดาวครับ สามารถนะครับออกคำพยากรณ์ได้ดังนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีเมษคุณมีดาวอังคารนะครับ เป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือน นะครับ ดาวอังคารได้โคจรเข้าตำแหน่งมหาอุด นะครับ แล้วก็ไปอยู่ในเรือนที่ 10 ภาษาโหราศาสตร์เขาเรียกว่านะครับเป็นมหาอุด เป็นตำแหน่งที่มีองศาที่สูงที่เด่น แล้วก็ไปลอยเด่นอยู่ในเรือนที่ 10 ได้มหาอุดตรงนี้ในโหราศาสตร์พระตาฮินดูนะครับ เป็นโหราศาสตร์ชั้นสูงถือว่าได้ตำแหน่งเป็นปัญจมหาบุรุษโยค ไปลอยเด่นอยู่ในเรือนการงานพยากรณ์เป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย นอกจากชาวลัคนาราศีเมษคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีในแง่ของตำแหน่งหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีในเรื่องของโปรเจกต์หรือสิ่งที่คุณอยากจะทำแล้วมันสำฤทธิ์ผล 1-5 นะครับ เปิดมาหลังปีใหม่อาจจะยังมีความรู้สึก อื่นๆอยู่บ้างนะครับ อาจจะพักผ่อนนานไปหน่อย บางคนที่ทำงานประจำเขาอาจจะมีความขี้เกียจอยู่บ้าง ยังไม่ค่อยอยากจะวุ่นวายอะไรกับใครมาก หรือไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายกับตัวเรามากก็ได้ 6-10 เริ่มจะมีการติดต่องานนะครับ ซึ่งก็มีแนวโน้มจะไปในทิศทางที่ดี มีคนคอย support มีอะไรที่ทำให้คุณเองนั้นมีความรู้สึกว่าเราทำงานได้อย่างคล่องตัว 11 จนถึง 15 ช่วงนั้นนะครับอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความรักนะครับ 16 ถึง 20 ช่วงนั้นการงานจะดีมีความสำเร็จมีข่าวดีในเรื่องของการงาน มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่คุณเองปรารถนาจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งจะเป็นในเรื่องของโปรเจกต์หรือว่า ได้ทำอะไรใหม่ๆที่เราต้องการ 21 จนถึง 25 ช่วงนั้น อื่นๆเซ็งๆระวังถูกโกหกระวังถูกหลอกเงินระวังถูกหลอกในแง่ของความรู้สึก 26 ถึง 31 การงานจะมีความสำเร็จดีแม้ว่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ด้วย รอบวงโคจรของดวงดาวแล้วก็สามารถบอกได้ว่างานเข้าที่เข้าทางเป็นอย่างดี ชาวลัคนาราศีเมษดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณดาวเจ้าเรือนความรักของคุณโคจรอยู่กับดาวอังคารคู่มิตรใหญ่ และโคจรอยู่กับดาวอาทิตย์คู่สมพลการเงินจึงจะผ่านไปได้สบายๆ แล้วก็ในเรื่องของความรักนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะมี นะครับเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีเมษคนที่มีคู่อยู่แล้วระวังตัวเองจะไปเจอกับสัมพันธภาพซ้ำซ้อน นะครับไม่ว่าคุณไปซ้อนเขาเขามาซ้อนคุณเป็นไปได้ทั้งหมดส่วนคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้เหมาะกับการหาแฟนหาคนรักอย่างมากทีเดียว ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดีกับโชคชะตาดวงชะตาในเดือนมกราคม 2569 นะครับในปีม้าไฟที่หลอมแล้วเป็นทอง นะครับขอให้โชคดีอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ดูดวงดี นะครับไว้ในทุกช่องทางและทุกโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง ขอให้โชคดี